การแก้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาถือเป็นเรื่องที่ยากและพูดกันมานานหลายสิบปีแล้วครับ ปัญหานี้ก็ยังคงอยู่กับเราไม่ไปไหน ไทยยังคงเต็มไปด้วยเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษา พวกเขาไม่ได้เรียนต่อ ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจน ซึ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพใหญ่ และกระทบกันทั้งประเทศนะครับ ปัญหาที่ต้องแก้ไขนี้สามารถทำได้ด้วยวิธีไหน มีหนทางใดบ้างที่จะทำให้เด็กๆกลุ่มเปราะบาง สามารถเข้าถึงการศึกษาให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ มีชีวิตที่ดีกว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเขา หรือการศึกษาแบบทางเลือกจะเป็นหนึ่งในคำตอบของเรื่องนี้ หาคำตอบไปพร้อมกันได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ รายงานพิเศษความจริงและความเร่งด่วนของสถานการณ์เด็กนอกระบบในประเทศไทย จัดทำขึ้นโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ร่วมกับภาคีทั่วประเทศ ใช้ข้อมูลจำนวนมากตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2567 เพื่อหาหนทางแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ หรือว่า Thailand Zero Dropout พบครับว่าหลังวิกฤตโควิด -19 ไทยยังคงเผชิญกับปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาและก็มีความเสี่ยงว่าตัวเลขจะยังคงเพิ่มขึ้นทั่วประเทศไทย รายการ KEY MESSAGE เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่าสถานการณ์ปีก่อนมีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาหรือว่าเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อมากถึง 1 ล้านคน โดยปัญหาเรื่องความยากจนมาเป็นอันดับหนึ่งครับรองลงมาคือปัญหาครอบครัวตามมาด้วยการออกกลางคัน การไม่ได้รับสวัสดิการด้านการศึกษา ปัญหาสุขภาพอยู่ในกระบวนการยุติธรรมและถูกกระทำความรุนแรง ซึ่งเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาส่วนมากจะเผชิญปัญหามากกว่าหนึ่งเรื่องครับ เราจะพูดคุยกับดร.ไกรยศ ภัทราวาท ผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.และพบครับว่าสถานการณ์ช่วงปลายปี 2567 มีแนวโน้มดีขึ้นครับ เพราะว่าสามารถดึงเด็กกลับเข้าระบบการศึกษา จากตัวเลขเดิมที่หลุดไปแล้วมากกว่า 1 ล้านคน ลดให้เหลือลง 800,000 กว่าคนได้ครับแต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำต่อก็คือการหาวิธีป้องกันไม่ให้ตัวเลขดังกล่าวนี้มันเพิ่มสูงขึ้นไปกว่าเดิม ควบคู่ไปกับวิธีช่วยเหลือเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาให้สามารถกลับเข้ามาเรียนได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่าเด็กที่ไม่พร้อมจะกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหมายถึงใครบ้าง ดร.ไกรยศยกตัวอย่างเด็กบางคนครับที่ถูกทิ้งไว้กับคุณตาคุณยายที่อายุมากต้องแบ่งเวลาเรียนไปทำงานพิเศษด้วยการอยู่ในห้องเรียนตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 โมงเย็นรวมถึงกฎระเบียบที่เด็กจะขาดเรียนได้ไม่เกิน 20% ทำให้เด็กไม่สามารถที่จะอยู่ในระบบการศึกษาต่อไปได้ครับ หรือว่ากรณีเด็กหญิงวัย 15 ปีเป็นเด็กเรียนดีจากครอบครัวยากจนปิดเทอมไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่ไซต์งานก่อสร้างแต่ถูกคนงานข่มขืนจนตั้งท้องและต้องออกจากระบบการศึกษากลางคัน หรือว่าเด็กจากครอบครัวแรงงานที่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานรายได้ไม่มั่นคงแน่นอนจึงยังไม่สามารถเอาลูกหลานเข้าสู่ระบบการศึกษาได้รวมถึงเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลยิ่งโรงเรียนระดับสูงมากเท่าไหร่ก็ต้องเดินทางไกลมากขึ้นเท่านั้นครับทำให้การเรียนการสอนแบบที่เราคุ้นเคยกันดีมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเด็กๆเหล่านี้ครับ แน่นอนครับว่าเด็กๆเหล่านี้พวกเขาไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ด้วยตัวเองนะครับพวกเขาจำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐพวกเขาต้องการระบบการศึกษาที่หลากหลายกว่าการศึกษาแบบปกติรวมถึงความจำเป็นที่จะต้องแก้มุมมองของสังคมบางส่วนด้วยที่มองว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญแล้วก็โยนปัญหาทั้งหมดไว้ที่ตัวเด็กเพียงอย่างเดียว จากการสำรวจพบนะครับว่า80%ของเด็กนอกระบบการศึกษาพวกเขาไม่มีเป้าหมายทางการศึกษาและอาชีพที่ชัดเจนเลยครับพวกเขายังคงไม่รู้ว่ามีวิธีใดบ้างที่จะทำให้มีอาชีพที่มั่นคงและหลุดพ้นจากความจนและโอกาสทางอาชีพของเด็กๆส่งผลต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจที่ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาก็จะบานปลายมากกว่าที่คิดนะครับหากดูกราฟนี้ก็คือกราฟรายได้กับจำนวนปีที่เข้ารับการศึกษาโดยเฉลี่ยของประชาชนแต่ละประเทศไทยมีจำนวนปีการศึกษา 9 ปีครับส่วนคนสิงคโปร์โดยเฉลี่ยมีการศึกษาอยู่ที่ 13 ปีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนคือ 240,000 บาทฮ่องกง 12 ปีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 140,000 บาทไต้หวัน 12 ปีเหมือนกันรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทมาเลเซียเมื่อก่อนอยู่หลังเราตอนนี้แซงเราไปแล้วอยู่ที่ 11 ปีรายได้ต่อหัวคือ 32,000 ถึง 39,000 บาทที่ดร.ไกรยศคาดการณ์ว่ามาเลเซียอาจจะใกล้ออกจากกับดักรายได้ปานกลางและกลายเป็นประเทศรายได้สูงเทียบเท่ากับประเทศเสือเศรษฐกิจทั้งด้านขวาของกราฟนี้ครับ
ประเทศไทยเราอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดมองเป็นภาพย้อนหลัง 30 ปีอะเชื่อไหมว่าประเทศที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยเคยอยู่ล้าหลังประเทศไทยหมดเลยคือไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียเนี่ยเคยมีการศึกษาที่น้อยกว่าเราเคยมีรายได้ที่น้อยกว่าเราตอนที่เขาเคยเกิดปัญหาสงครามหรืออะไรแล้วเนี่ยเป็นประเทศแพ้สงคราม
ประเทศทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมาแรกเริ่มเขาก็ไม่ได้มีสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่แข็งแรงแต่พวกเขาเลือกใช้การศึกษาเป็นตัวผลักดันให้ทุกอย่างดีขึ้น ดร.ไกรยศแสดงความคิดเห็นว่าตอนนี้การศึกษาของอินโดนีเซียกับเวียดนามกำลังไล่ตามหลังไทยมาแล้วครับและถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสักอย่างไม่ยอมขยับไปไหนอีกไม่นานพวกเขาก็จะสามารถแซงเราได้ในที่สุด การศึกษาของเด็กล้วนเกี่ยวข้องกับทุกอย่างทั้งเศรษฐกิจสังคมแรงงานการนำเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาก็จะทำให้เราสามารถผลิตแรงงานที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดส่งผลต่อภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมซึ่งกราฟได้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าจำนวนปีของการศึกษาที่คนทั้งประเทศมีกับรายได้โดยเฉลี่ยต่อหัวต่อเดือนมันก็คือเรื่องเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหา Zero Drop Out ให้บรรลุเป้าหมายได้ทำให้เด็กนำสิ่งที่เรียนไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ยกระดับตัวเองให้มีรายได้ที่ดีขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเด็กเหล่านี้มีมากขึ้นก็จะเพิ่มโอกาสให้กับประเทศไทยออกจากกับดักรายได้ปานกลางเข้าไปสู่กลุ่มประเทศร่ำรวยของเอเชีย อีกสิ่งหนึ่งที่ดร.ไกรยศแสดงความกังวลก็คือมุมมองของหน่วยงานและสังคมที่มองมายังเด็กๆกลุ่มนี้ครับเพราะว่ามันยังมีความเข้าใจเดิมที่ว่าการแก้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามักเป็นการสงเคราะห์เด็กบริจาคเงินให้เด็กพอไม่เห็นความยั่งยืนก็จะตำหนิว่าไม่น่าช่วยเหลือตั้งแต่แรกทั้งที่ในความเป็นจริงการแก้ปัญหามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ
บางคนก็บอกชอบมันมีดราม่าแต่คือเราก็ต้องบอกว่าชีวิตของเด็กเขาไม่ได้พยายามจะดราม่าเลยนะอันนี้คือชีวิตตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับของเด็กที่มันไม่ต้องพยายามที่จะดราม่าอะไรเลยมันเป็นแบบนี้นี่เองเราก็แค่พยายามให้สังคมได้เข้าใจว่าชีวิตเหล่านี้เขายังมีความพยายามอยู่แล้วมันมีปัญหาอุปสรรคที่เราต้องแก้ให้ได้ก่อนที่เขาจะได้ไปเรียนหนังสือมันเป็นเรื่องที่ต้องเป็นประสบการณ์ร่วมมันถึงจะเปลี่ยน mindset คนที่อยู่บนหอคอยงาช้างคนที่เกิดมาไม่เคยจนพูดอะไรออกมาคิดอะไรออกมาโดยที่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสไม่เคยมีประสบการณ์ของความยากจนกับเด็กยากจนเหล่านี้แล้วด่วนตัดสินใจด่วนสรุปแล้วพูดอะไรออกมามันก็มักจะห่างไกลจากความเป็นจริงอะครับ
เวลานี้การศึกษาที่มีความยืดหยุ่นไม่ได้มีอยู่ทุกพื้นที่หรือว่ามีให้กับทุกคนนะครับทางออกของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทุ่มทุนไปยังการค้นหาว่ามีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาแล้วเท่าไหร่แต่ต้องเอาตัวเลขการสำรวจที่ได้มาส่งต่อให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อสร้างการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นแก่ทุกคนครับทั้งคนรายได้น้อยรายได้ปานกลางเมื่อหลักสูตรการศึกษาแบบ4ปีของมหาวิทยาลัยมันไม่ตอบโจทย์เยาวชนเหล่านี้จึงเกิดการตั้งคำถามครับว่าหากเราลดระยะเวลาลงจาก4ปีให้เหลือเพียงแค่6เดือนไปจนถึง2ปีจะทำให้เด็กมีโอกาสหลุดออกจากความยากจนเพิ่มขึ้นหรือไม่ ซึ่งมาตรการที่กสศ.เสนอต่อคณะรัฐมนตรีก็คือโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงที่จะให้การสนับสนุนทุนการศึกษาระยะสั้น1ปีในหลักสูตรต่างๆครับเช่นหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยทันตแพทย์การดูแลผู้สูงอายุและทักษะการประกอบอาชีพอื่นๆที่เด็กจบวุฒิม.6 เข้ามาเรียน1ปีจนถึงอายุ19ก็อาจจะทำให้เด็กสามารถออกไปทำงานและก็มีรายได้เริ่มต้นที่ใช้ในชีวิตจริงได้ครับ นอกจากจะเป็นทางเลือกให้กับเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาได้กลับมามีโอกาสในอาชีพที่มีรายได้ที่แน่นอนนะครับขณะเดียวกันก็ได้ช่วยตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วยโดยเฉพาะกับเรื่อง wellness ที่ไทยมักจะชูประเด็นนี้อยู่เสมอประกอบกับการเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบความต้องการกำลังแรงงานในการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุในไทยจึงเพิ่มขึ้นตามมาด้วยครับ
อันนี้ก็มาจากบทสนทนาแล้วก็ความตั้งใจที่จะ personalize การศึกษาให้ได้มากขึ้น ก็คือว่าน้องเขาก็จะบอกว่าถ้าให้หนูกลับไปเรียน3ปีหนูไม่เอาเลยนะ หนูแบบยอมไปทำงานดีกว่า เราก็ถามว่าแล้วระยะเวลาประมาณกี่เดือนหรือกี่ปีที่น้องรับได้ว่าจะกลับไปสู่การศึกษาอ๋อ1ปี1ปีเนี่ยคือนานสุดแล้วที่จะพอที่จะกลับไปสู่การศึกษาได้ แต่ต้องขอให้มีงานทำเลยนะ คือมันมีอะไรที่เรียน1ปีแล้วมีงานทำได้เลยไหมนั่นคือทั้งครอบครัวทั้งตัวเด็กเขาต้องการ มันก็เลยเป็นที่มาที่กสศ.เราพยายามค้นหาหลักสูตรในลักษณะนี้ครับ หลักสูตรเรียนจบม.6 เรียนอีกสัก1ปี แล้วการันตีมีงานทำมีรายได้ออกจากความยากจนได้เลย มันก็เลยเป็นที่มาของหลักสูตรเราเริ่มต้นด้วยผู้ช่วยพยาบาลก่อน เพราะพยาบาลยังไงมันก็ต้องเรียน 3-4 ปีเนาะได้วุฒิแต่ว่าพยาบาลเขาไม่สามารถที่จะทำงานทั้งหมดได้เองเขาต้องมีผู้ช่วย เวลาเราเข้าโรงพยาบาลเราก็จะรู้อะครับ พยาบาลจะเป็นคนเข้ามากับคุณหมอเนาะ แล้วก็จัดการอะไรให้เสร็จแล้ว พอเขาเดินออกไปจากห้องแล้วผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาดำเนินการทำหัตถการต่างๆที่ช่วยเราได้ เช่นเดียวกับอีกหลักสูตรหนึ่งคือผู้ช่วยทันตแพทย์หมอฟันหรือทันตแพทย์เขาก็กอฟันเราทำอุดฟันเราไป แต่คนที่จะทำให้เรารอดไม่รอดจากเขียงนั้นเนี่ยคือผู้ช่วยทันตแพทย์ มันโตไปกับตลาด wellness ของเราที่มันโต แล้วน้องเหล่านี้ไม่ได้ไปทำงานเพื่อคนไทยอย่างเดียว นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็บินมารักษาแล้วก็บินกลับไปหรือมา long term care กับเราอยู่หลายเดือน สิ่งที่กสศ.มองหาคือหลักสูตรที่ใช้เวลา1ปี เป็นหลักสูตรวิชาชีพ เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างการันตีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็เป็นหลักสูตรที่อยู่ในการเติบโตของตลาด
ไม่ใช่แค่อาชีพด้าน wellness เท่านั้นครับแต่ไทยจำเป็นต้องสำรวจความต้องการแบบเฉพาะตามภูมิภาคเพื่อให้ได้อาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่เช่นหลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงอาชีพการซ่อมเรือยอชต์การเลี้ยงผึ้งหรือว่าการเรียนการสอนเทคโนโลยีทางการเกษตรแบบสมัยใหม่
เคยนึกไหมว่าประเทศเรามีอู่จอดเรือยอชต์มากแค่ไหน แล้วก็เป็นเรือลำแพงๆที่พวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติอะเขามามีคอนโดอยู่ภูเก็ตกับพัทยาเนี่ยเขาไม่ได้มีแต่ห้องเพนท์เฮาส์เขาจะมีเรือยอชต์จอดเทียบท่าไว้เลย มันต้องดูแลรักษา คือมันโดนแดดทุกวัน มันต้องทำสีเรื่อยๆ มันต้องซ่อมเรื่อยๆ มีอะไรให้เปลี่ยนตลอดเวลา มีอะไรให้ปรับปรุงต่อเติมอะไรตลอดเวลา แล้วเขาหาคนไทยเนี่ยเรื่องหัตถอุตสาหการหัตถกรรมต่างๆเนี่ยเก่งงานพวกนี้ดี เราก็เจอหลักสูตรแบบนี้ที่รับไม่อั้นแล้วก็ไปทำความร่วมมือกับที่วิทยาลัยที่ภูเก็ตเสร็จแล้วก็ไปทำงานได้เลย มันเป็นหลักสูตรที่ต่อยอดได้ คนซ่อมเรือยอชต์เนี่ยทำไปได้เรื่อยๆเรียนปวสจบไปแล้วไปต่อเป็นคนขับก็ได้ ลองนึกดูสิคนที่ขับเรือยอชต์ได้ ซ่อมได้เนี่ยรายได้มันจะดีแค่ไหน จุดหนึ่งก็ไปออกเป็นผู้ประกอบการเปิดอู่เองทำอะไรเองได้
ดร.ไกรยศยังมองอีกครับว่าการศึกษาในยุคเจนอัลฟาจะมีความแตกต่างจากปัจจุบันมากพอสมควรครับเราจะได้เห็นการศึกษาที่หลากหลายแม้ใบปริญญายังคงเป็นเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จทางอาชีพแต่ก็ไม่ได้มากเท่าก่อนแล้วครับดังนั้นแนวทางการแก้ปัญหาเด็กหลุดจากการศึกษาในปีนี้จากเดิมที่แก้ปัญหาด้วยการเอาเด็กหลุดจากระบบเข้าสู่โรงเรียนปกติอย่างเดียวเท่านั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นการศึกษาทางเลือกให้มากขึ้น ดร.ไกรยศระบุครับว่าการแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไม่ใช่เรื่องง่ายและมีเหตุผลบางประการที่ทำให้เห็นว่าเพราะอะไรถึงไม่เคยมีใครพยายามนำเด็กยากจนไปเรียนสิ่งนั้นคือค่าเสียโอกาสของสถาบันการศึกษาในระดับชั้นนำของประเทศครับ เพราะว่าการทำหลักสูตรการศึกษาแบบทางเลือกถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งก็ยังคงมีน้อยอยู่เนื่องจากเด็กด้อยโอกาสที่เข้าโครงการการศึกษาเหล่านี้อาจไม่ได้มีความคิดนิสัยหรือว่าอะไรหลายอย่างแบบที่เคยเจอกับเด็กกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้มีฐานะยากจนทำให้สถาบันการศึกษากับผู้ที่มีส่วนดูแลต้องใช้แรงกายแรงใจกับเด็กกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษครับ
น้องเข้าใจว่าน้องเหล่านี้ไม่เคยจับเงินพันเลย แล้วพอเรามีรายจ่ายให้เขาเนี่ยเรามีค่าดูแลเขาเดือนละ 6,500 ตอนหลังๆพี่ต้องแบ่งจ่ายให้เขาคือทักษะชีวิตของเด็กที่พ่อแม่ไม่เคยเรียนสูงกว่าป.6 เลย แล้วก็คนรอบๆข้างเขาอ่ะไม่เคยมีโอกาสที่จะศึกษาวิชาชีพอะไรแบบนี้เลยเนี่ยมันมีช่องว่างที่กว้างมากในการดูแลให้เขาเนี่ยไม่ drop out แล้วก็เรียนให้จบในเวลาที่จำกัดให้ได้ มันมีความซับซ้อน แต่ถ้าเกิดมองในทางกลับกันน่ะเขาไปสอนเด็กที่สอบ TCAS เข้ามาเนี่ยเขาสบายมากเลยทุกคนมันตั้งใจเรียนสุดๆ ทุกคนอ่านหนังสือมาดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็อยากจะรีบจบให้เร็วที่สุด นั่นคือโลกด้านหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งที่เขาต้องมาสอนเด็กที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยทันตแพทย์ที่กสศไปค้นหามาเนี่ยที่ขอนแก่นเขาก็เล่าให้พี่ฟังว่าเขาไปค้นหาเด็กอะเชื่อไหมทั้งหมู่บ้านไม่เคยมีใครทำฟันเลยแล้วผู้ปกครองเด็กไม่รู้จักอาชีพทันตแพทย์คืออะไร แล้วก็คิดว่าเป็นมิจฉาชีพมาหลอกหรือเปล่า หลังๆเขาเลยต้องเอารถตู้ที่เป็นโลโก้คณะมหาลัยแล้วมีตาติดด้วยนะเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อไป recruit เด็กออกมา เพราะฉะนั้นต้นทุนเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่บางวิทยาลัยยอม บางวิทยาลัยไม่ยอม แต่ว่าสุดท้ายที่บางวิทยาลัยเขามหาวิทยาลัยเขายอมได้เนี่ยเขาไปเห็นสภาพเด็กแล้วเขาสงสารเขาอยากที่จะช่วยให้เด็กมันออกจากความยากจนแต่ถามว่าจะให้ทำอีกรุ่นขอพักสักปีได้ไหมเขาก็บอกเรามาเหมือนกันนะคือต้องเข้าไปฟังเข้าไปดูแล้วจะเข้าใจเลยว่ามันเหมือนโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีอะครับ
เขามองว่ารัฐบาลจำเป็นต้องแบ่งงบประมาณให้กับภาคการศึกษามากขึ้น รวมถึงต้องมีส่วนร่วมในการพยายามโน้มน้าวให้มหาวิทยาลัยออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง มาช่วยผลิตหลักสูตรเพื่อเด็กด้อยโอกาสและเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้มากขึ้น ส่วนในภาคการเมืองประเด็นการศึกษาก็เจือจางกว่าที่คิดครับ แล้วพอจะเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศ เดี๋ยวประเด็นการศึกษาก็จะถูกยกขึ้นมาพูดกันอีก แต่พอการเลือกตั้งจบลงทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแบบที่เราเห็นกันตลอด ประเด็นการศึกษาก็จะเจือจางแล้วก็ไม่ค่อยถูกพูดถึง เป็นวงจรแบบเดิมๆวนลูปแบบนี้เสมอมา
พี่เห็นทุกพรรคจะพูดเรื่องการศึกษานะ แล้วพี่ก็เห็นทุกพรรคก็จะ commit นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย แต่เวลาไปขึ้นเวที The Standard ลองสังเกตไหมคนที่ไปสัมภาษณ์อ่ะไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีศึกษาสักคนเลยอ่ะสุดท้ายเขาไปเอาใครก็ไม่รู้เป็นรัฐมนตรีไอ้ commitment ที่มันอยู่บนเวทีอะไรเหล่านั้นนะมันไม่ค่อยไปถึงที่ว่าเนี่ยอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งคือความต่อเนื่องของพันธสัญญาระหว่างผู้กำหนดนโยบายกับคนไทยเนาะกับสังคมไทยในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำมันต้องมีความต่อเนื่อง มันต้องเป็น commitment ที่มีความชัดเจนแล้วก็ deliver ให้ได้ แล้วดูอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอด 2 วันที่ผ่านมาก็ไม่มีเรื่องการศึกษาเลยใช่ไหมเรื่องเศรษฐกิจปากท้องมันก็จะไปได้อยู่ดี แต่การไปแก้เศรษฐกิจอ่ะมันเป็นการแก้ที่ปลายทางแล้วเนาะแล้วมันใช้เงินเยอะมันใช้เงินเยอะในการอัดฉีดเข้าไปเป็นแสนล้าน ไปแก้หนี้ใช่ไหมไปซื้อหนี้ไปแจกเงินให้เขาไปทำมาหากินใช่ไหมไปให้เขาตั้งตัว แต่สุดท้ายแล้วเรื่องที่มันเป็นตัวกำหนดสถานการณ์นี้ของประเทศไทยเมื่อ 20 ปีที่แล้วอ่ะก็คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาความศึกษาเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผู้กำหนดนโยบายสามารถเคลมความสำเร็จได้ในอีก 10-20 ปีข้างหน้า ประชาชนพร้อมที่จะให้เครดิต เพราะว่าถ้าไม่ได้ประเทศไทยจะวนอย่างนี้ครับ จะวนอยู่กับการซื้อนโยบายระยะสั้น ซื้อนโยบายแก้ปัญหาที่ปลายทาง
ซึ่งถ้าไทยสามารถยุติปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้ คาดว่าจะส่งผลให้เศรษฐกิจโตขึ้น 1.7% ของ GDP เพราะว่ารายได้ตลอดชีวิตของเด็กๆก็จะเพิ่มสูงขึ้น มีโอกาสหลุดจากกับดักความจนมากขึ้น และลดจำนวนลูกหลานที่ไม่สามารถสำเร็จการศึกษาที่สูงกว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองได้ และพวกเราก็หวังนะครับว่าสักวันหนึ่งไทยจะสามารถกลับไปยืนอยู่ในจุดที่การศึกษาดีกว่าหลายประเทศได้อย่างที่เราเคยทำได้มาก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ KEY MESSAGES และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ